สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านกาด Channel อีกแล้วนะคะ ในวันนี้โรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมได้จัดกิจกรรมสอบธรรมศึกษา บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญติดตามไปพร้อมๆ กับดิฉันค่ะ
ผู้เข้าเรียนและเข้าสอบธรรม
กราบนมัสการค่ะ ไม่ทราบว่าวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมสอบธรรมศึกษาในครั้งนี้มีอะไรบ้างคะ
ขอเจริญพร การสอบธรรมศึกษาของเด็กนักเรียน หรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาในด้านทางพระพุทธศาสนา มีวัตถุประสงค์เพื่อการทดสอบความรู้ของนักเรียน หรือผู้ที่ได้สอบธรรมได้เรียนรู้ความรู้มาว่าการสอบธรรมการเรียนทางศาสนาพุทธศาสนาเนี่ยจะได้ดำเนินได้ใช้ในการดำเนินชีวิตของคนเราทั้งฆราวาสทั่วไปจะเป็นผลดีในการดำเนินชีวิต
ค่ะ
และจะเป็นผลดีต่อชาติ เพื่อในการดำเนินชีวิตจะได้มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี ขอเจริญพร
ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
เจริญพรนะ
กุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระธรรมเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลง ขอให้จิตจำนง ตรงทางพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุลามณี เจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโม ข้าจะไหว้พระสังฆเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลหลง ขอให้จิตจำนง ตรงทางพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันพระศรีอารย์ ข้าจะไปนมัสการพระเกศ